อันนี้ครับมันเป็นเทคโนโลยีวัฒนธรรมไทยผสมกับเทคโนโลยียุคใหม่ครับผมมันประกอบไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆครับเช่นพวกเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนครับก็จะเป็นพวก กังหันลม พวกกังหันน้ำแล้วก็โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้ครับ
ส่วนตัววัฒนธรรมก็มีพวกส้มตำของภาคอีสาน พวกลอยกระทงของภาคเหนือ แล้วก็ พวกการเล่นสงกรานต์ในภาคกลางครับ
จุดประสงค์ของงานนี้นะครับก็คือแสดงความเป็นไทยนะครับ แล้วก็แสดงคอนเซปต์เทคโนโลยี แล้วก็พวก พลังงานสะอาดอะไรพวกนี้ครับ
โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาค่ะ ชื่อโรงเรียนยาวมาก
งานชิ้นนี้นะครับก็จะมีเป็นเรื่องราวนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนจะเปรียบเสมือนโรงงานที่คอยรีไซเคิลของนะครับ แล้วก็ตัวรังสีอินฟราเรดนะครับ ในการตรวจจับให้ servo หมุนเพื่อที่รางจะได้หมุนต่อนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง Husky Lens นะครับ ในการตรวจจับวัตถุ ตรงนี้จะเป็น ตัวตรวจจับแสงนะครับ ในการที่ทำให้ servo เปิด ส่วนตรงนี้เป็นอัลตราโซนิกนะครับ ที่จะทำให้ เพลงดังครับ
จะทำให้สำเร็จเราจะก้าวไป ไม่หยุดไม่หัน